สวัสดีค่ะ 大家好 วันนี้แอนเหล่าซือจะออกไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่สองนะคะ เอ่อ เข็มแรกเนี่ยแอนเหล่าซือฉีดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะคะ ก็ห่างกันประมาณ หก สัปดาห์พอดี จริงๆแล้ว ปกติข่าวคราวที่เราทราบมาก็คือ ต้องฉีดภายใน สี่ สัปดาห์ใช่ไหมคะ แต่ว่าที่โรงพยาบาลที่เราซื้อไปฉีดเนี่ยนะคะ แนะนำว่า สี่ถึงแปด สัปดาห์ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยววันนี้แอนออกไปข้างนอกนะคะ ไปฉีดวัคซีนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะว่า ฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ติดตามชมกันนะคะ
วันนี้นั่งรถเมล์ไปค่ะ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ที่ปักกิ่งนะคะ ก็จะแต่ละสายก็จะมีบอกนะคะ วิ่งจากที่ไหนไปที่ไหน แล้วก็ฝั่งนี้วิ่งไปทางทิศไหนนะคะ ก็สามารถดูได้ แต่ที่สำคัญคือต้องรู้อักษรจีนของสถานที่นั้นๆนะคะ
ทุกมุมถนนนะคะ ของปักกิ่งก็จะมีสวน สวนหย่อมเล็กๆนะคะ ให้คนเดิน ชอบมากเลยตรงนี้ มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน โรงพยาบาลอยู่ข้างหลัง เห็นไหมเอ่ย ที่เขียนว่า emergency นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอาคารสำนักงานนะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินร้าน ญี่ปุ่นร้านนี้กันดีกว่า นั่งกินข้าวนะคะ ร้านญี่ปุ่นระหว่างรอฉีดวัคซีน ดูนะว่าเรากินอะไรกัน
สั่งอาหารด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ จิโร่ซุยเวินฉวนตันไก่ฟันค่ะ ไก่สับกับไข่ออนเซ็นนั่นเอง
กำลังรอ ฉีดวัคซีนอยู่นะคะ เข็มที่สองซีโนแวคค่ะ เข็มที่สองเพิ่งฉีดเสร็จนะคะ แล้วเราซื้อฉีดซีโนแวค เดี๋ยวต้องนั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่เจ็บเลย เร็วมาก แล้วก็ เมื่อกี้ถามเขาว่า จะออกจากต่างประเทศ เออ คือจะไปต่างประเทศ ปลายปีนี้สามารถ คือยังมันยัง อยู่หรือเปล่า เขาบอกว่าก็ต้องดูนโยบายของรัฐบาลอีกทีนึง แล้วก็จะมีเข็มสามไหม ซีโนแวคเข็มสามจะมีไหม ก็ต้องรอนโยบายของรัฐบาลเหมือนกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้ Annlaoshi ก็ฉีดวัคซีนโควิดซีโนแวคเข็มที่สองเสร็จแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้นั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า ก็ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย นอกจากง่วงมากๆนะคะ ก็ขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้วันที่สองหลังจากฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่สองนะคะอ่าให้ดู มี feedback ยังไงบ้าง เมื่อวานกลับไปบ้านก็ง่วงมากก็นอนนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็ปวด ครั้งที่สองนี้จะฉีดที่ด้านขวานะคะ หัวไหล่ขวา เพราะว่าครั้งแรกฉีดหัวไหล่ซ้ายเนาะ ต้องฉีดคนละข้างกัน แล้วก็วันนี้ก็ปวดปวดแขนมากเลยค่ะ ปวดหัวไหล่ แล้วก็ง่วงนอนทั้งวันเลย มาเดินสวนสาธารณะ ก็ง่วงค่ะ
ที่นี่เรียกว่า beijing 文娱和公园ค่ะ
ก็สวนสาธารณะที่ใหญ่มาก มีทั้งเพื่อนๆมาแคมปิ้งได้ หรือว่ามาพายเรือแคนูก็ได้นะคะ มีทุกอย่างเลย แล้วเดี๋ยวขอตัวไปเดินเล่นก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจเจียน